สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์ The Psychology of Selling หนังสือสุดคลาสสิกที่เขียนโดย Brian Tracy นักพูดและนักเขียนที่มีชื่อเสียงระดับโลก ด้านการขายและพัฒนาตัวเอง หนังสือเล่มนี้ถูกยกให้เป็นคัมภีร์ของนักขายหลายล้านคนทั่วโลก เพราะมันไม่ได้สอนแค่เทคนิคการขาย แต่สอนวิธีคิดที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ วันนี้เรามาต่อกันที่ตอนที่ 2 เรื่องของเป้าหมาย goals นะครับ หลายคนที่อยู่ในวงการขายจะรู้ดีว่า งานขายมันเหมือนการเดินทางไกลอ่ะ ถ้าเราไม่มีแผนที่ไม่มีเส้นทางที่ชัดเจน เราก็เหมือนขับรถออกไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคือที่ไหน สุดท้ายก็หลงทางเหนื่อย และถอดใจไปเอง Brian Tracy บอกไว้ชัดเจนนะครับว่า นักขายที่ประสบความสำเร็จเกือบทั้งหมด ล้วนมีเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขาไม่ได้ทำงานไปวันๆ แต่พวกเขารู้ว่าทุกการโทร ทุกการนัดพบลูกค้า และทุกการเสนอขายกำลังพาพวกเขาไปสู่เป้าหมายใหญ่ที่ตั้งไว้ ลองถามตัวเองดูครับว่า วันนี้คุณทำงานขายเพื่ออะไร เพื่อแค่ได้คอมมิชชั่นสิ้นเดือน หรือคุณมีภาพฝันที่ใหญ่กว่านั้น เช่น บ้าน รถ การเลี้ยงครอบครัว หรืออิสรภาพทางการเงิน การมีเป้าหมายไม่ใช่เรื่องหรูหราสำหรับคนบางกลุ่ม แต่มันคือหัวใจของการขาย ตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ สมมุติว่ามีนักขายสองคน คนแรกทำงานไปวันๆ ไม่จดไม่คิด เขาก็โทรหาลูกค้าบ้าง ไม่โทรบ้างทำตามอารมณ์ ผลงานก็แกว่งๆไปเรื่อยๆ ส่วนอีกคนมีเป้าหมายว่า ใน1ปี ฉันจะมีรายได้1ล้านบาทจากงานขาย เขาแบ่งเป้าหมายออกมาเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ รายวันว่าวันนี้ต้องโทรหาลูกค้ากี่คน นัดเจอได้กี่คน ปิดการขายได้กี่ราย พอมีเป้าหมายแบบนี้ เขาจะทำทุกอย่างอย่างมีพลัง มีแรงผลักดัน และไม่ปล่อยให้วันไหนผ่านไปแบบไร้ค่า คุณคิดว่าระหว่างนักขายสองคนนี้ ใครจะไปถึงเส้นชัยได้จริง วิธีสร้างเป้าหมายแบบ Brian Tracy เขียนเป้าหมายลงกระดาษ ไม่ใช่แค่คิดในหัว แต่ต้องเขียนออกมาให้ชัด เช่น ฉันจะขายได้ 5 ล้านบาทภายใน 12 เดือน ทำให้ชัดเจน วัดได้ เป้าหมายต้องเป็นตัวเลขหรือสิ่งที่มองเห็นได้ ไม่ใช่แค่อยากขายได้เยอะ กำหนดเส้นทางเวลาต้องมีdeadline นะครับ เช่น สิ้นปีนี้ หรือภายใน 6 เดือน แตกเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นเล็ก จากยอดขายทั้งปีหั่นออกมาเป็นรายเดือน รายสัปดาห์ รายวัน จะได้เห็นเส้นทางที่ทำได้จริง ลงมือทำทันที เขียนแล้วห้ามปล่อยไว้ ต้องเริ่มจากก้าวแรกเลย เช่น วันนี้โทรหาลูกค้า 5 คน Action Plan ของตอนนี้ หลังจากฟังตอนนี้จบ อยากให้หยิบกระดาษขึ้นมา 1 แผ่น เขียนเลยครับ ว่ารายได้จากการขายที่คุณอยากได้ภายใน 12 เดือนคือเท่าไหร่ คุณจะทำยอดขายทั้งหมดกี่บาท แล้วเมื่อหั่นออกมาแล้ว เดือนนี้คุณต้องทำยอดเท่าไหร่ และวันนี้คุณจะทำอะไรหนึ่งอย่างที่จะพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายนั้น เพียงเขียนแล้วเริ่มลงมือ คุณจะรู้สึกเลยครับว่า งานขายของคุณไม่ใช่เรื่องลอยๆ อีกต่อไป แต่มีทิศทางชัดเจน สรุปท้ายตอนนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าเป้าหมายคือหัวใจของการขาย คนที่มีเป้าหมายจะมีพลัง มีแรงผลักดัน และทำงานอย่างมีความหมาย ในขณะที่คนไม่มีเป้าหมายก็มักจะหลงทาง เหนื่อย และถอดใจง่าย ๆเลย และที่สำคัญไบรอัน เทรซี่ย้ำไว้เสมอนะครับว่า ความแตกต่างของนักขายธรรมดา กับนักขายยอดเยี่ยมไม่ได้อยู่ที่ความฉลาดหรือโชค แต่อยู่ที่ความชัดเจนของเป้าหมาย ขอบคุณที่ติดตามครับ และในตอนหน้าเราจะไปต่อกันที่ตอนที่ 3 เรื่องของจิตวิทยาของแรงจูงใจ ว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อจากอะไร อะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังการซื้อ และนักขายจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้อย่างไรบ้าง อย่าลืมติดตามครับ เพราะนี่คือหัวใจที่ทำให้คุณเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง และทำให้การขายง่ายขึ้นกว่าที่เคย